ค่ะคุณปิงค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่มอนครับ
เขาบอกว่ารอคอยคุณปิงตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วว่าในเรื่องราวของ SET Index นั้นจะ 1,250 กำลังรอตรงนั้นอยู่จะเห็นหรือเปล่า
ครับครับก็ อย่างแรกเนี่ยเราก็เป็นอย่างที่คิดนะฮะว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยถ้ามันลงหนักเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องลงตามมากนัก
อืม
อันนี้ก็ตรงกับที่เราเคยคุยกันมาตลอดนะว่ามันก็ต้องระวังตลาดหุ้นต่างประเทศมันก็ไม่รู้ว่าจะเช็คบิลกันวันไหนแล้วถ้าเช็คก็จะหนักนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ต่างกันระหว่างอเมริกากับเราก็คือเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือด้านอนุพันธ์
ค่ะ
คือที่สหรัฐเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก่อนหน้านี้ก็คือมันมีการเล่นในส่วนของ option เยอะมากโดยเฉพาะหน้า
ค่ะ
call นะครับก็
ค่ะ
ดูได้จาก put call ratio ใน S&P เนี่ยปรากฏว่าดิ่งลงทำจุดต่ำสุดในรอบ7ปี คือถ้า put หารด้วย call มันดิ่งลงเนี่ยแปลว่าคน call เยอะกว่า put มากๆไงนะครับพี่ แล้วเวลาเรา call อย่าง call เนี่ยมันก็ต้องมีคนที่ เป็น คู่ position ถูกไหมเรา long call ก็ต้องมีคน
คู่แมทอืม
short call ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนที่
ค่ะ
short call เนี่ยก็เจียนตายเพราะว่าเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยมันก็จะเจ็บมากดังนั้นไอ้แก๊งเนี้ยมันก็เลยต้องมีการ
<laughs> ลากขึ้นมา ค่ะ
hedging นะครับเช่น
ตบซะหน่อย
อาจจะมีการ hedging นะครับเช่นอาจจะต้องไป short VIX นะเพื่อ
วิกอินเด็ก
short VIX คือเก็งว่า VIX จะลงอะไรเงี้ยคือมันเป็นการ hedging กันเพื่อบริหารพอร์ตอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าทำไม call option รอบนี้มันถึงได้เยอะมากๆแล้วทำให้ตลาดหุ้นมันขึ้นไม่หยุดในช่วง5เดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะ2เดือนหลังเนี่ยเพราะว่าในส่วนของ retail ในอเมริกาเนี่ยมันได้เงินมาทุกอาทิตย์ไงพี่ รายย่อยเนี่ยมันได้เงินกินเปล่ามาทุกอาทิตย์นะฮะจากเดือนละ600เหรียญอาจจะเหลือเดือนละ400
หมายความว่า เข้าใจประเด็นนั้นตลาด option ของอเมริกาเองที่ปิงกำลังระบุถึงก็หมายความว่าตัว
เนี่ย
option ของอเมริกาคนไปเล่นเยอะใช่ไหมฮะตัวตลาดออปชั่น
ใช่ก็คือรายย่อยมันมีเงินมาให้ทุก
และ
อาทิตย์แต่พี่
พี่กำลังคุยกับปิงว่าในส่วนของ option นิดหนึ่งนะให้ความรู้กับนักลงทุน
ครับ
ตัว option นี้เขาเรียกว่าการวาง position หรือว่าเม็ดเงินในการที่เข้าไปเล่น option ของหุ้นหรือว่า option ของ index คะตรงนี้
คือผมคิดว่าเขาส่วนใหญ่แล้วน่าจะไปเน้นในส่วนของ option ของ Index โดยเฉพาะไปเน้น
ค่ะ
option ใน NASDAQ
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็ ข้อดีก็อย่างที่เรารู้เราจ่ายแค่พรีเมียมเนี่ยพี่แล้วก็กิ่นกำไรไปเรื่อยๆถูกไหมใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ อืมอืมอืม
แต่ว่าที่ตลาดมันขึ้นเยอะเพราะว่ามันมี
ค่ะ
SoftBank ของญี่ปุ่น
ค่ะค่ะ
เข้าไปลุยในตลาดหุ้นอเมริกาแล้วไซส์ที่มันลงทุนเนี่ยประมาณ
อืมอืม
2-3 พันล้านเหรียญเองแต่ด้วยความที่เล่น option leverage มันก็
ออปชั่นอ่า
มูลค่ามันก็เลยประมาณสัก 40,000 ล้านนะฮะ
โอ้
40,000 ล้านเลยก็เลยทำให้ตลาดหุ้นมันขึ้นได้เรื่อยๆไง
ค่ะเข้าใจค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้พอมันมีเหตุข่าวลบขึ้นมาหรือเริ่มมี take profit ในส่วนของล็อกในเมื่อมันเกิน
ค่ะ
strike price ขึ้นไปแล้วมีกำไรละนะฮะตัว option มีกำไรแล้วเขาก็อาจจะ
ค่ะปิง
take กันหนัก ซึ่ง
ขออนุญาตเวลาหมด
มันก็เลยครับ
แล้วนะคะปิงขอสรุปนิดหนึ่งหมายความว่าเดือนสิงหาคม
เอาหมดแล้วพี่ ก็สรุ ปแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าอันนี้คืออเมริกามันอาจจะลงหนักด้วยอนุพันธ์แต่บ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยมีใครเล่นอนุพันธ์กันในช่วงนี้
ค่ะค่ะค่ะ
โดยเฉพาะการเล่น block trade ดังนั้น
อืมอืม
เลยไม่แปลกใจที่เราจะไม่ค่อยลงเมื่อเทียบกับอเมริกา
ค่ะ ค่ะ โอเคถ้างั้น
ดังนั้น 1,250 เนี่ยมันก็น่าจะเอาอยู่นะครับ
ค่ะ โอเคก็หมายความว่าจะเห็นในช่วงเดือนกันยายนนี้ใช่ไหมคะปิง
ใช่ใช่เราก็น่าจะเอาอยู่คือไม่น่าจะเห็นการลงรุนแรงอะไรของเรามากแม้ว่าอเมริกาจะพังนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค ปิงคิดว่าอเมริกาจะพังอีก1 เดือนหรือว่ายังไงหรือไม่หมดแค่นี้10%
มันจะแค่ประมาณลบ 10-15% ผมว่ากรอบอยู่แค่นี้
ค่ะ
คือแรงกดดันจากการ take profit หรืออาจจะคัดลอสของการเล่นอนุพันธ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มันคงยังมีอยู่อีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่า
ได้ ค่ะ
ด้วยกระแสเงินที่มันจะไหลกลับเข้ามาอีกเพราะเดี๋ยวเขาจะแจกเช็คกันอีกอยู่แล้วเนี่ยอีกรอบนึงเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ อ่ะ
มันก็ไม่น่าทำให้ตลาดอเมริกาลงอะไรมากมายนะครับ
ได้จ้ะแล้วถ้าหาก1,250พี่ของหุ้นตัวเดียวที่ปิงจ้องไว้คือตัวไหน
เหมือนเดิมนะฮะก่อนหน้านี้เราก็จริงๆแล้วเอาตัวเดียวพี่
ตัวเดียว อืม
ตัวเดียวเก็บไว้ผมเล่นเองได้ไหมอ่ะบอกไปแล้ว
ปิงเอามาทั้งบลจเลยไม่ไหวไม่มีตังค์ซื้อ
คือก็คงเหมือนเดิมพี่เน้นไตรมาส 4นะฮะเน้นแบบว่า
ค่ะ
travel bubble ผมคงมอง AOT นะครับ
อะไรนะ
AOT มอง AOT ครับพี่
จ้าจ้าจ้าอ่ะ ได้จ้าปิงขอบคุณค่ะเวลาหมดมาช้าขอบคุณค่ะ
ครับพี่ ครับพี่ครับ
ก็ปิงมองว่าตลาดมันน่าจะลงนะคะเนื่องจากปัจจัยต่างประเทศเพราะเงินมันสะพัดทั้งโลกนั่นเองนะคะนักทุนเมื่อเงินสะพัดทั้งโลกและตัว option เองนะคะถ้าฝั่ง long call นะคะหมายความว่ามองทางขึ้นแต่ว่าคู่ match ต้องเป็นขาใหญ่จริงๆมา match ถ้าคนมองขึ้นเขาก็ต้อง short call ว่ามันไม่ขึ้นนั่นเองแต่มันก็ลากขึ้นมา สู้ขาใหญ่ไม่ได้นะโดนตบเลยนะคะแต่การตบลงมาของอเมริกาก็อยู่ที่ระดับน่าจะ 5-10% ปิงก็รอดูส่วนบ้านเราถ้าจะโดนตบตามเขาก็คือ 1,250 เอาอยู่เอาอยู่นะทุนแต่ว่าโซนเมื่อเช้านี้ 1,270 นั่นเองนะคะก็แค่ 20 จุดนักทุนก็ลองประเมินสถานการณ์ดูว่าในการสะสมทยอยซื้อได้หรือเปล่าอ่ะนักทุนก็ตามไป พี่ม่อนเตรียมของไว้ให้แล้วว่าจะมีอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะนักทุนมี